ญาติอีกคนของอดีตผู้จัดการโดดปกป้องไอซ์เคลียร์สามประเด็น ไอซ์ปรีชยารีโพสต์สตอรี่ของผู้ใช้อินสตาแกรมรายหนึ่งที่เป็นญาติของโกโก้อดีตผู้จัดการ ส่วนตัวที่ได้โพสต์ภาพบรรยากาศในงานศพของโกโก้ที่จัดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมติดแท็กหาไอซ์ ปรีชยาก่อนจะเขียนข้อความว่าขอชี้แจงสามประเด็น หนึ่ง ถึงแม้พ่อแม่พี่โก้จะเสียแล้วแต่พี่โก้มีญาติค่ะในงานแม่เราซึ่งเป็นป้าแท้ๆของพี่โก้ เป็นผู้ใหญ่คอยดูแลพี่สาวและน้องทุกคนช่วยกันจัดงานศพยันลอยอังคารมีพี่ก้องปิยะปูปรายา และไอซ์ปรีชยาเป็นเจ้าภาพไม่ใช่โดดเดี่ยวอย่างที่เป็นข่าวถ้าไม่มีญาติจะไม่มีใครรับแขก คนในวงการบันเทิงทุกท่านที่มาร่วมงานทราบดี สอง พี่โก้เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเจาะคอไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน หกสาม ซึ่งเป็นโรคประจำตัวไม่เกี่ยวอะไรกับไซยาไนด์และไอกับแม่ก็เสียใจมาก ส่วนตัวไม่เชื่อว่าน้องทำร้ายพี่โก้เพราะพี่โก้รักและปกป้องไอจากสิ่งรอบข้างมาตลอด สาม จากข่าวที่พี่สาวเราให้ไปอันนี้ขอเป็นเรื่องในครอบครัวที่คุยกันเองก่อน ไม่แน่ใจว่าเป็นการเขียนข่าวบิดเบือนหรือไม่หรือยังไงเข้าใจเพื่อนๆ ที่นักข่าวทั้งที่เรารู้จักและไม่รู้จักที่ติดต่อมาขออนุญาตแจ้งทางเดียว และขอไม่ให้สัมภาษณ์เพื่อให้ประเด็นมันไม่จบนะคะตอนนี้ทุกคนรู้สึกไม่สบายใจ และมันเกี่ยวข้องกับคนที่ตายไปแล้วขอบคุณที่เข้าใจนะคะ หลังจากที่ไอได้รีโพสต์ข้อความดังกล่าวแต่จากนั้นไม่นานไอเองก็ได้ลบออกไปจาก ไอ จี Story